โย่แมนเย่เย่เย่
โดนเขาเอาแล้วแหละช้า
อัดคลิปนี้ตอนรอจะตายเออเหรอ
นัวกองนัวเมื่อกี้ทำไมไม่ขึ้นมาเมื่อกี้
กล้องนู้นเนาะ ข้างบนข้างบนไปข้างบน
ไม่มีแล้วข้างบนอ่ะ
ฮะไปดูแล้วเหรอ
มีได้ข้างล่างเมื่อกี้สองถุง
เฮ้ยมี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  มีมีนี่นี่นี่อันนั้นได้ปะ
อันดูได้ปะ
ได้
จบเลย
อ่ะหนึ่งสองกดละ โอ้โหสองอันแล้วนะคุณนะ
อะไรครับอะไรครับ
โอ้เร็วจ้า สี่เลยปะ
เอาให้หมดเลยอ่ะ
มาแล้ว
ไม่ไม่มันไล่คันข้างล่างคนสูทดำอ่ะ
อ๋อ มันเพิ่งมาน่ะ
แต่มันมีเคสขึ้นนะดิเขาจะไอ้นี่หรือเปล่า
มันหารถมันหารถมันหารถ
ไปจบต่อหรือว่าเอ้ย ไอ้นี่ก่อนพักก่อนแล้วก็ไอ้นี่ เอาไง
กลัวอะไรอ่ะ
กี้มาปะ
กีบเดี๋ยวแป๊บแป๊บ เอาอีกปะ
เฮ้ยไม่ได้รอรอรอให้เสียงวอหมดก่อนแล้วก็เขาเอา
เอาไป
อ่าเอาได้มันเอามันไล่คันนู้น
มันอะไรกันไหน
นี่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  โอ้โหถ้าผมโดนนี่โดนหนักเลยนะสี่ถุงเนี่ยต้องหารสองนะเนี่ยถ้าโดนปรับอ่ะ
ได้เดี๋ยวช่วยจ่ายไม่มีปัญหา
เอ้ยไม่มาไม่มา
อุ้ยมาแล้วมั้ง
ไม่เออลงไปดูก่อนถ้าไม่มีก็ค่อยบอกโทรบอก
ได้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 เลย เอ้ยมาจริงว่ะมาแล้วว่ะ
เคสอื่นหรือเปล่า
มาแล้ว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 จอดแล้ว แหละ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเขาขึ้นมาไปเลยไปเลย
อ่าของไป
มาขึ้นมา
ไปไปไป
ไปไปเดี๋ยวเขาขึ้นมาไปไปไป
ไป โอ้ย หัวจะปวด
เออออกจากตัวรถ
เฮ้ย
แป๊บนึงคุณอย่าเพิ่ง
อ่ะครับ
คือถ้าคุณจอดแบบนั้นอีกอ่ะจอดแอบแบบไม่เห็นอ่าคุณจกตึกนี้ใช่ไหมไม่เห็นอ่ะผมจับได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ อ๋อมันมันต้องจอดให้เห็นเลยใช่ไหม
ผมบอกก่อนนะ ใช่ครับต้องจอดให้เห็นอย่างนี้ถือว่าคุณวิ่งจกได้เลยอย่างเงี้ยต่อให้รถคุณจะแอบอยู่นั้นก็เถอะต่อให้ผมเห็นนะ
อ๋อ อ๋อ ได้ครับเดี๋ยวคราวคราวหน้าผม
ครับ ครับ
ทำไมอะพี่
จะจอดอันนี้เลย
ทำไมอะ
ได้ครับได้
ครับ
รู้กฎอะไรบ้างเนี่ย เขาห้ามจอดแอบ จอดแอบจับได้เลย
ปกติเห็นเขาจอดเล่นตรงนี้กัน มาเห็นให้เขาเล่น
เฮ้ยหลายคันจังเลยนี่ ไม่โดนหรอกจ้า ไม่โดนหรอกจ้า เล่นไต่เดิมดีกว่าเดี๋ยวจะรอรู้ เย็ด ดักว่ะ หายเจอนะจ๊ะ หายเจอนะจ๊ะ หายเจอนะจ๊ะตลอ หายเจอนะจ๊ะ ขึ้นมาขึ้นมา พุทธังบังตาสังฆังบังตา โอมจงไม่เห็นข้าโอมจงไม่เห็นข้า หา หาไม่เจอจริงดิ แต่เรามองไม่เห็น อย่าหาปิดบอร์ดได้แล้วเอาจริง อย่าแต่เราหาไม่เจอ เรามองไม่เห็น